ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจ Kon Surin Tamdee วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า วันอังคาร ทีมงานเพจ Kon Surin Tamdee ก็ได้เดินทางมาที่อบต.แกใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ได้ทราบข่าวว่า มันมีอภินิหาร รถอีซูซุสี่ประตูดีแม็กสีบรอนซ์ ทะเบียนกข เก้าเจ็ดห้าหนึ่งสุรินทร์ มันเกิดอภินิหารยังไง มันออกไป แล้วมันก็กลับมา ไปเองกลับเองโดยไม่มีใครรู้ แล้ว มัน เกิดอาเพศอย่างไรพอมันจอด ระบบเครื่องยนต์ มันกลับล่องหนมาอยู่ด้านท้ายรถอีซูซุดีแม็ก ทะเบียนกข เก้า เจ็ดห้าหนึ่งสุรินทร์ มันพินิหารจริงเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในเพื่อ จะมีหวยดีๆให้เราได้ถูกเพราะมันอภินิหารจริงๆครับเชิญด้านในอบต.แกใหญ่ครับผมเชิญครับ ครับเราเข้ามาข้างในแล้วครับรถที่ ที่มีปัญหาอาถรรพ์นะครับกขเก้าหนึ่ง เออกขเก้าเจ็ดห้าหนึ่งสุรินทร์ ดีแม็กสี่ประตูสีบรอนซ์ครับ นี่ครับที่มันเกิดอาถรรพ์นะครับ หม้อน้ำครับ เนี่ยหม้อน้ำรถพัดลมรถดูดูซากครับนี่ มันกลับมาเองนะครับมันไปแล้วมันมาเอง กลับมาเองแล้วดูนะครับมันเป็นซากอยู่อย่างเนี้ย จะไม่อาถรรพ์ได้ยังไง แล้วไม่มีใครรู้ทั้งไปและกลับเพิ่งรู้นะครับ นะครับเพิ่งรู้เรื่องนะ รู้ได้ไม่กี่วันนะครับเพิ่งรู้ได้ไม่กี่วันเนี่ยซากตัวนี้เพิ่งเห็น ขนาดในสำนักงานนะครับ แกใหญ่ อบต.แกใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ มัน อภินิหารจริงๆนะครับ อภินิหาร ไปแล้วก็กลับตอนไปไม่มีใครรู้ ตอนกลับก็ยังไม่มีใครรู้ มารู้ก็ ไม่กี่วัน เพิ่งรู้ว่ามันกลับมาไม่กี่วัน ครับ ไม่เคยเห็นครับแบบนี้ มันเหาะเหินเดินอากาศไปกลับเองได้นะครับ กลับยังไม่พอ เครื่องยนต์อะไรต่างๆมันไปอยู่ด้านหลังรถ ครับมันแปลกครับเป็นเรื่องแปลกจริงๆพี่น้อง เราก็ไม่เข้าใจนะตั้งแต่เรา ทำคลิปทำอะไรมาเนี่ยเพิ่งเห็นอบต.แกใหญ่นี่มันพิสดารแต่รถคันนี้ ครับ ไม่รู้มันจะออกหวยตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้มันจะออกตัวนี้หรือเปล่า เพราะรถมันไปเองแล้วก็กลับเองพอกลับเองปั๊บ เครื่องยนต์ต่างๆอะไรต่างๆไปอยู่ด้านหลังตอนไปมันไปได้แต่ตอนกลับก็ไม่มีใครรู้มันกลับมายังไง เห็นแล้วโอ้โหหน้า ครับเดี๋ยวดูดูดูครับดูเครื่องยนต์ดูสิครับท่าน ดู เนี่ย ดูสิครับโบเบโบเบโบเบหมดเลย เนี่ย หม้อน้ำก็อยู่อยู่ข้างหลังหม้อน้ำ โอ้ แปลกครับมันแปลกจริงๆนู่นเทอร์โบน่าจะเป็นเทอร์โบมั้งตรงนู้น เทอร์โบ ครับ อันนี้คอมแอร์คอมแอร์ ครับ ไม่เข้าใจ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ นี่แหละครับ เห็นแล้วน่าทึ่งครับน่าทึ่ง ต้องหาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มาขอหวย ถ้ามีแป้งมีดอกไม้ธูปเทียนแล้วมาลูบเผื่อมันหวยมันจะขึ้น ครับ เราก็มีเท่านี้แหละครับที่เรามาถ่ายทำรถอาถรรพ์คันนี้นะครับของอบต.แกใหญ่ ครับวันนี้ วันอังคารที่ยี่สิบห้าครับ ที่เรามาภาคเช้าที่อบต.แกใหญ่ ที่ติดตามรถคันนี้นะ มาดูมันอาถรรพ์จริงหรือเปล่าก็อาถรรพ์จริงๆครับอาถรรพ์จริงๆยอมรับว่าอาถรรพ์จริงๆ ครับเครื่องยนต์มันตอนไปมันไปได้ตอนกลับแล้วมันมาเป็นซากอยู่อย่างเนี้ยอย่างที่พี่น้องเห็นในคลิปนะ พี่น้องเห็นในคลิปยังไงก็อย่างนั้นแหละครับยังอยู่เหมือนเดิมสภาพเดิม เมื่อไม่กี่วันเราก็มาถ่ายนะมาถ่ายกับท่านรองนายกกับประธานสภาเราก็มาถ่ายมันก็อยู่อย่างนี้ มันไม่กลับเข้าคืนอ่ะมัน มันไม่ยอมกลับเข้าคืนเลยหรือคนมาเห็นเยอะมันถึงไม่เข้า ครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะนำเสนอให้พี่น้องนะได้เห็นได้ดูว่า มันมีอาถรรพ์อยู่ในแกใหญ่ รถดีแม็กซ์สี่ประตูนะ สีบรอนซ์ นะครับ หมายเลขกข เก้าเจ็ดห้าหนึ่งครับ จอดอยู่กับที่ เครื่องยังไม่กลับเข้าคืนนะครับแปลว่า มันต้อง ผิดผีอย่างไรไม่รู้นะ มันถึงไม่กลับคืน ครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดี ครับนี่แหละครับรถของอบต.แกใหญ่นะครับ มันอภินิหารนะครับ อยู่ๆครับหม้อน้ำครับหม้อน้ำรถนี่ครับพัดลม พัดลมหม้อน้ำออกมากองด้านหลังครับ ทะเบียนกบเก้า เจ็ดห้าหนึ่งสุรินทร์น่าจะออกงวดนี้หรือเปล่า เออกขกข
กข
ก
เจ็ด
ข
เก้าเจ็ดห้าหนึ่ง
เก้าเจ็ดห้าหนึ่งสุรินทร์กขครับ พูดผิด นี่ครับ ซาก ดูสิครับ รถมันอภินิหาร ครับอบตแกใหญ่มีโลโก้นะ โลโก้ เนี่ย ทะเบียนครับ ปีหกยังไม่ขาดนะอบตแกใหญ่อีสุ สี่ประตู ดีแม็กสี่ประตูนะอ่ะลองเบะครึ่งมื่นเต็ก เบะครึ่ง อ่ะ ขอดูเครื่องเนาะพี่ประธานพี่รอง มันทำไมมันเกิดอัพเพศอะไรอย่างนี้เหมือนกับรถดับเพลิงน้ำมันหมดอย่างนี้ ถ้าไม่ได้แสลงพันก็จบโอ้ไม่โอ้ยนี่
มายังไงนี่ทำไมมันมาได้
ครับ นี่มันมาได้มันไปได้ออกได้เครื่องครับดู
มันล่อง มันล่องหนบ่
มันล่องหนครับมันมีมีจิตวิญญาณหรือเปล่านี่
ถ้ารถ
ฮะ
ลูกอีเซตัวรถเสียห้ามจับ
อืม อืม
ถ้ารถเสียห้ามจับ
อืมรถเสียห้ามจับ เขาเขียนไว้
มันมีลายนิ้วมือนะ
อืม <laughs> ลายนี้มือมันจะลายไปแบบไหนแค่มันลายไปเถอะนี่มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอยู่ๆมัน อบตก็ไม่มีอู่นี่อยู่ในอบตช่างก็ไม่มีเครื่องมือก็ไม่มี แล้วรถมันซ่อมเองได้ยังไงหรือมัน เหาะเหินเดินอากาศเป็นได้ยังไงอย่างเงี้ยดูดู ครับพี่น้องช่วย วิเคราะห์ช่วยหน่อยอบตแกใหญ่นะ ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ตำบลในเมือง
อ๋อตำบลในเมือง
ตำบลตำบลแกใหญ่
อ๋ออ๋อตำบลแกใหญ่
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ครับ ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยครับดูเครื่องครับ ครับ ครับมันมันถอดของมันเองได้โดยอัตโนมัติครับ หม้อนงหม้อน้ำครับไปอยู่ด้านหลังอะหลังกระบะ ท้ายฮะสี่ประตูฮะดีแม็กสี่ประตู ครับ มันเป็นไปได้ยังไงครับ เนี่ยหม้อน้ำมากองอยู่ข้างหลังพัด นี่ครับ พัดพัดลมหม้อน้ำนะ นู่นอะไรต่างๆอยู่ในถุงปุ๋ยนะครับ เต็มไปหมดเลยครับโอ้ยตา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 ย รถมันรื้อของมันเองได้นะรถราชการดูสิครับ มันรื้อได้ยังไงครับ มันล่องหนเองครับ อยู่ๆมันก็บินจาก หน้ากระโปรงแล้วก็ออกมาอยู่ด้านหลังครับ
ความเห็นส่วนตัว
ว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยมันมันซ่อมบ่อย มันน่าจะไม่ไหวแล้วล่ะ ผมก็เลยว่าให้ทางคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ไปเอาประวัติการซ่อมของรถคันนี้มาประกอบหน่อยผมจะพิจารณาดู ก็ลงไปในบันทึกว่าให้เอาประวัติการซ่อมแซมรถคันนี้มาประกอบการพิจารณา แล้วทีนี้ก็เสนอนายก นายกก็สั่งตามนั้น อ่าสั่งตามนั้น อันนี้คือเรื่องแรกเรื่องบันทึกขอซ่อมแซม
แต่โดยสรุปก็คือมีบันทึกขอซ่อมแซมแต่เพียงแต่ว่าท่านปลัดก็ได้มีความเห็นว่าให้ขอประวัติการซ่อมแต่ยังไม่ได้มีการอนุมัติ
ครับ ใช่ใช่
ครับ
เอาไปที่ผู้รับจ้างหรืออู่
ใช่ครับ
แต่ทีนี้มันปรากฏที่เป็นปรากฏในข่าวเพจ ก็คือเอารถมาแล้วมันมีเศษทั้ง
อืม
เครื่องเครื่อง
เครื่องทั้งอะไรมาเนี่ย
อืม
มันก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าทีนี้ในเมื่อมันไม่มีการอนุมัติให้ไปซ่อมที่อู่ แล้วทำไมรถมันถึงไปแล้วกลับมาโดยสภาพนี้
อืม
ทีนี้ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นว่าต้องมาตรวจข้อเท็จจริงแล้วหาให้ได้ว่าใครเอาไป
ครับ ครับ
มันก็ถือว่าเกิดความเสียหายกับราชการ พัสดุ แล้วก็รถของหลวงรถของทางราชการเนี่ยไปโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วกลับมาก็ไม่ได้อยู่ในสภาพเดิม
ครับ
มันก็คือว่าหนึ่งท่านนายกก็ต้องใช้อำนาจของท่านนายกที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ และสอบหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดจากอะไรแล้วใครใครเป็นคนนำรถไป แล้วอาจจะต้องมีการหนึ่งแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่นำรถไป ในเมื่อท่านนายกผู้บริหารท้องถิ่นไม่ได้มีการอนุมัติอนุญาตให้เอารถออกไปซ่อม แต่รถมันไปได้ยังไง ใครเอาไป ใครลักพาไป แล้วพอกลับมาแล้วก็เกิดความเสียหาย อันนี้ก็ต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของท่านนายกไปหนึ่งอาจจะเป็นความอาญา สองในเรื่องการเอาผิดทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ท่านนายกก็ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย
ครับรับทราบครับ จึงเรื่องรถวันนั้นผมประชุมอยู่ที่รพสต เอ่อพอทางเห็นทางที่ทางนี้เอ่อโทรบอกว่ารถ เอ่อทำไมมีการลากซากรถกลับมาอ่ะมันเป็นยังไงผมเองยังไม่รู้เรื่องเลยวันนั้น ครับเลยกลับมาเลยถามปลัด ปลัดแกก็บอกว่าเอ๊ะตอนเห็นโชเฟอร์กับเอ่อเจ้าของอู่ เอ่ออยู่ที่นี่ปลัดก็ได้ถามเอ่อโชเฟอร์แล้วว่ารถมันเป็นยังไงนะครับขั้นตอนนี้ต้องต้องต้องถามปลัดปลัดจะรู้ดีนะครับว่าปลัดอยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เอ่อทีนี้ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงในวันที่ สิบสาม ตอนภาคเช้า อ่าเวลาประมาณ เก้าโมง ผมนั่งอยู่ที่ห้องทำงานข้างล่างนะ ก็พบกับพนักงานขับรถคือนายสุธรรม กับเจ้าของอู่ หรือเป็นตัวแทนอู่ซ่อมรถเนี่ย เขาขับรถมาก็เลยถามว่ามาทำอะไรกัน บอกว่ามาเอารถไปซ่อม มาเอารถไปซ่อม ผมก็เลยแจ้งกับนายสุธรรมบอกว่า นายกอนุมัติหรือยัง ไปดูบันทึกก่อนว่านายกอนุมัติหรือยัง สอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม แล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเรื่องของการแจ้งคงแจ้งความ
ก็ ก็ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมก็ ท่านนายกให้สอบมีระยะเวลา กี่วันครับ
เอ่อก็ทำบันทึกไปหาทางนิติกรนะครับ
ครับ
ครับให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ให้ ครับ
ว่าใครผิดใครถูกอย่างไรนะครับแล้วก็ให้ดำเนินการแจ้งความ ครับเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ครับ
ก่อนที่จะดำเนินคดี นะครับ
ก็โดย ขั้นตอนการปฏิบัติในเรื่องการหากพบว่าเจ้าหน้าที่นะครับ อาจมีมูลกล่าวหาเป็นความผิดทางวินัย ก็เป็นอำนาจของท่านนายกนะครับที่จะพิจารณาดำเนินการทางวินัยถ้าข้อเท็จจริงปรากฏว่าพบ เจ้าหน้าที่กระทำผิดทางวินัยก็ให้นายก แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยซึ่งมันจะเป็นวินัยร้ายแรง ถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อราชการ ก็ให้ตั้งกรรมการสอบวินัยอย่างร้ายแรง นะครับฐานความผิดก็คงจะต้องมี หลายฐานความผิด ก็ต้องดูผลของการสอบข้อเท็จจริงว่าการสอบข้อเท็จจริงจะได้ผลเป็นประการใด นะครับแต่ว่าในส่วนของการดำเนินการทางคดีอาญา ก็ต้องดำเนินการทางกระบวนการยุติธรรมต่อไป ซึ่งในกรณีถ้าหากเป็นวินัยร้ายแรงนะครับ กรณีที่ พนักงานส่วนตำบล ถูกฟ้องในคดีอาญาก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่จะสั่งให้พักราชการหรือออกจากราชการไปก่อน ในระหว่างที่ นะครับตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงอันนั้นคือตามประกาศและขั้นตอนตาม เกี่ยวกับเรื่องหลักเกณฑ์การสอบสวนและการลงโทษทางวินัยในส่วนของพนักงานส่วนตำบล นะครับก็ขอให้ท่านนายกได้เร่งรัดในการสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมและหาข้อสรุปโดยเร็วนะครับแล้วก็ได้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าว ส่วนในเรื่องของรถ ที่ มีการแจ้งซ่อมแซมก็ต้องว่ากันไปในเรื่องของรถ แต่ในเรื่องของคนเจ้าหน้าที่คนไหนที่เกี่ยวข้องที่นำรถไปแล้วเกิดความเสียหายกับราชการก็ต้องดำเนินการ ให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ท่านนายกครับ
เอ่อผอ.กฎหมายของ เอ่อจังหวัดนะครับได้ลงมาตรวจสอบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าผมก็ได้ดำเนินตามขั้นตอนที่ท่านได้แนะนำไว้นะครับครับผมครับขอบคุณมากครับ
ท่านปลัดครับมีอะไรครับที่จะเพิ่มเติมครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอมอบเอกสาร ประกอบให้ทางท่านไป
โอเคครับเชิญเชิญเตรียมเอกสารเลยครับมอบให้ท่านผอ
ครับเดี๋ยวผมไป ไปเอาเอกสารแป๊บนึง
โอเคครับเชิญเลยครับท่าน น้องที่ติดตามเพจ Kon Surin Tamdee วันนี้เราก็มากับท่านผอฝ่ายกฎหมายและท่านท้องถิ่นอำเภอท่านนายกและท่านปลัดกำลังไปเอาเอกสารเพื่อที่จะยื่นท่านผอฝ่ายกฎหมายผอต้อมเดี๋ยวก็ชื่อจริงยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเต็มๆท่านเป็นจิตอาสาทั้งหมดที่จะมาช่วยพี่น้องทั้งสิบเอ็ดคนครับติดตามเรื่องเดิมอ่าเรื่องที่คุยกันเรื่องรถก็ตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการตั้งกรรมการอยู่นะครับพี่น้องวันนี้เรามาทำงานจิตอาสาเพื่อพี่น้องของตำบลแกใหญ่เพื่อให้พี่น้องแกใหญ่ได้มีความสุขทั้งผู้บริหารทั้งข้าราชการทุกคนเราต้องเอาความจริงมาคุยกันไม่ให้มันหมักหมมเพราะว่าปัญหาหมักหมมมันมีแต่ยาวนานมาแล้วมันค่อยๆคลายปมแต่เราก็ดีใจต่างๆไม่ได้เพิกเฉยก็มีในระดับท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านกิติชัยเกียรติวงศาท่านก็ได้สั่งท่านผอฝ่ายกฎหมายท่านท้องถิ่นอำเภอเมืองสุรินทร์ครับเข้ามาช่วยกัน ประสานงานเป็นพี่เลี้ยงให้แก่องค์กรท้องถิ่นเพื่อที่จะขับเคลื่อนต่อไปเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างท่านนายกท่านก็อาจจะไม่ได้เก่งไปทั้งหมดอาจจะมี หลายๆอย่างที่ท่านยังไม่ได้เรียนรู้ในจุดตรงนี้ท่านก็เพิ่งเข้ามาใหม่ครับวันนี้เราก็ขอบคุณทางทีมงานท้องถิ่นจังหวัดที่ส่งท่านผอ.มาร่วมเจรจามาคุยแล้วให้งานทุกอย่างที่พนักงานจ้างเหมา สิบเอ็ด คนที่จะได้รับเยียวยาแล้วก็ปัญหาเรื่องรถที่เกิดขึ้นที่มันล่องหนไปล่องหนมามันมีแต่ซากที่จอดอยู่ในโรงรถมันก็จะกระจ่างเข้ามาทั้งหมดพี่น้องวันนี้เราได้แต่สิ่งที่ดีๆแล้วแกใหญ่น่าจะเจริญก้าวหน้าครับเดี๋ยวรอสักครู่ท่านปลัดกำลังไปเอาเอกสารเพื่อจะยื่นให้ท่านผอ.ฝ่ายกฎหมายของท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ครับรอสักครู่ครับ หนึ่งสองสาม เอาวิดีโอเดินไปครับตอนนี้ท่าน ปลัดแกใหญ่ท่านได้มอบหนังสือเรื่องรถนะให้ท่านผอ.ฝ่ายกฎหมายของท้องถิ่นจังหวัดผอ.ต้อมนะครับก็รับสักขีพยานคือท้องถิ่นอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับได้มาร่วมรับเรื่อง รถที่มีปัญหาครับที่เป็น ดังที่คลิปจะออกในวันนี้นะครับ เราทีมงานเพจ Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาถ่ายทำเพื่อ ให้พี่น้องได้รับทราบปัญหาต่างๆก็ พี่น้องค่อยติดตามตอนต่อไปท่านผอ.มีอะไรที่จะบรรยายสักหน่อยไหมครับฝากพี่น้องเพจ Kon Surin Tamdee วันนี้เราดีใจที่ท่านผอ.ฝ่ายกฎหมายของสุรินทร์มาช่วยคลี่คลายแล้วเป็นที่ปรึกษาอย่างดีมีอะไรผมก็จะพยายามสอบถามท่านท่านก็ให้ความร่วมมือครับท่านผ่าน Kon Surin Tamdee เลยครับท่าน
ก็ต้องนำกราบเรียนว่าผมนายสุพนัสสิริทองนะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายระเบียบและเรื่องร้องทุกข์สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยได้รับมอบหมายนะครับจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับกรณีที่มีเหตุร้องเรียน จำเป็นเร่งด่วนนะครับที่ต้องได้รับการแก้ปัญหาก็มอบหมายให้กับผมนะครับได้มาตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้ทราบเพื่อพิจารณาต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็ได้มีกรณีเกี่ยวกับเรื่องการนำรถของทางราชการไปซ่อมโดยไม่ได้รับการอนุมัตินะครับ ก็ได้มี ทางเพจได้ลงนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนำเรียนผู้บังคับบัญชาและวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านกิติชัยเกียรติวงศานะครับให้มารับเรื่องและหาข้อเท็จจริงในเบื้องต้นเพื่อจะได้รายงานให้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเรื่องแล้วนะครับก็จะดำเนินการตามกระบวนการและก็จะดำเนินการนะครับให้รวดเร็วและเร่งรัดเพื่อหาข้อเท็จจริงนะครับสำหรับเรื่องดังกล่าวเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาให้เป็นประโยชน์กับทางราชการนะครับก็ขอนำเรียนว่าเรื่องต่างๆที่รับไปก็จะเร่งรัดนะครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปครับ
ครับ ครับวันนี้ทีมงานเพจ Kon Surin Tamdee เราก็ได้สัมภาษณ์ทั้งท่านนายกแล้วท่านผอ.กฎหมายแล้วท่านปลัด แกใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยื่นหนังสือถึงมือท่านฝ่ายกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามเพจ Kon Surin Tamdee นะครับแล้วดูใน Facebook ใน YouTube เย็นนี้ครับพิมพ์เข้าไปดูได้เลยนะครับหน้าจอโทรศัพท์ครับขอสวัสดีครับโอกาสหน้าผมจะติดตาม ใหม่อีกครั้งครับสวัสดีครับ